ฝนตกน้ำมาค่ะเพื่อนจ๋า วิถีคนหาปลานะคะ ว้าว น้ำก็จะเป็นสีนี้หน่อยค่ะ นี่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 โต่งนะคะเพื่อน โต่งที่เขาหาปลาประตูน้ำนะคะ ประตูน้ำใหญ่แถวบ้านยายน้องค่ะนู่นยายตุ๋ยพี่สาวยายน้อง อยู่ฝั่งนู้นนี่ต้นจามจุรีต้นสามขานะคะเพื่อน อ้าวตื่นเต้นเดี๋ยวยายน้องจะข้ามไปฝั่งนู้นหายายตุ๋ยนะคะ เดินสะพานเล็กๆนี่ไปค่ะเพื่อนว้าว ว้าวดูสิน้ำมา นี่ ธรรมชาติต้นสามขาสามขานะคะหรือต้นจามจุรีบ้านยายน้องเรียกต้นจามจุรีนะคะเพื่อน เก่าแก่เลยค่ะสวยงามว้าว นี่พี่สาวยายน้องนะคะ วิถีคนหาปลาค่ะน้ำมาแล้วก็หาปลานะคะ เพื่อความอยู่รอดของเราเหลือจากการรับประทานก็เอาไปขาย โอ้ นู่นเพื่อนยายน้องยกยออยู่นู่นค่ะนู่นเพื่อนยายน้องนะคะ ยกยออยู่นู่นว้าวนี่คือประตูน้ำนะคะ
ดูถ่ายตอนเราก็ยกนะ
ถ่ายแล้วนู่นเดี๋ยวเขายกไปเขาถ่ายน้ำนี่เขาก็ตื่นเต้นแล้วไปไป
นี่เรา ไปรถ
ไปนู่นไป
น้ำไปโดน
ก็เดินแบบนี้เลยนะคะยายน้องก็
น้ำเป็นโอวัลติน
น้ำเป็นโอวัลติน <laughs> โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นยายน้องข้ามมาฝั่งนี้แล้วค่ะเพื่อนค่ะนี่ น้ำก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ ว้าว สวยงามค่ะเพื่อนจ๋า อันนี้คือยังอยู่ในฝั่งบ้านเราอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นริมชายแดนค่ะ
ได้คนนั้น
ริมชายแดนเลย
อยู่ตรงนู้นได้ไหม
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่
เดี๋ยว
ว้าว
ยกปลาให้เขายกปลา
น้ำผัดเป็นสีนี้เนาะพี่ตุ๋ยเนาะ
วัด กันว่ามองหันบุญใดนะ ตัวหน้าที่ข้ามมานั้นดี
วิถีชีวิตคนชนบทค่ะเพื่อนน้ำมาก็หาปลาไปกินกันนะคะ
ว่านั้นใดดิ ชนบท
วิถีชีวิตบ้านเฮาค่ะ
บ่ต้องซื้อเขาเก๋
นี่ได้บอได้บอได้บอ ว้าว
บ่ได้เลยวันนี้บ่ได้เลยว้าว
ไม่ได้ไม่ได้
น้ำไปตานั้นน่ะเนาะน้ำนะ ได้พอได้จักหรอ
สวยงามนะคะเพื่อน
เมื่อเท่านี้แดงมันมาคือน้ำส้มมันได้ตั้ง2 โลเด้
ต้นจามจุรีบ้านยายน้องนะคะเบื้องค่ะอู้สวยงามค่ะ
หลายหลายเนี่ยต้นจามจุรีหลาย
หรือคนไทยเขาฮ้องต้นสามฉานะคะ
บ้านมีส่วนทุก ส่วนดุ
บ้านยายน้องฮ้องต้นจามจุรีค่ะเพื่อน จัก100 ปีแล้วเนาะพี่ตุ๋ย
รู้ตอนนั้นเกิดมา
เออ
รู้นะแต่อันนั้นหัก
คุณนะ
แก่แล้วตอนนั้น
แต่ยายน้องเกิดมายายน้องก็เห็นเลยนะคะ ป่าจามจุรีตรงนี้นะคะเพื่อน
ปีนท่อปลาหอย
เออ จนตอนนี้ยายน้องเฒ่าแล้วค่ะ จามจุรีก็ยังอยู่นะคะเพื่อนจ๋า
นู่นฝั่งนู่นเป็นฝั่งเขมรเราหนีเขมร
เออฟ้าคุณเป็นติดชายแดนเลยนะคะ แต่ที่ยายน้องยืนอยู่นี่ยังเป็นประเทศไทยนะคะ แต่ว่าพื้นที่ติดกันค่ะ ป่าอาจสิตื่นเต้นก็ได้นะคะ เพราะว่ายายน้องมาเสียงดังนะคะเพื่อน
ไปแล้วไปมาทันน้ำไหล
อู้ดีใจดีใจค่ะ
ไหว